Ban Korea! Ban Korea! 뭐 하는 거야? 우리가 한국 입국에 거부당해서 항공료부터 숙박료까지 얼마나 손해봤는지 알아요? 그래서 SNS에서 한국 여행 금지 운동 중이야. Ban Korea! 입국 후 불법 노동자로 눌러앉는 걸 막기 위해 심사를 강화한 것뿐이야. K-ETA 절차를 통해 사전 승인을 받았는데도 입국 거부를 당한 게 말이 돼? 한국 다신 가고 싶지 않아. 그렇다고 보이콧까지 한다고? 실제로 태국인 관광객이 줄긴 했네. 한국? 관광 명소도 적고 인기 있는 것도 드라마와 영화 때문에 잠깐 반짝하는 거잖아. 뭐 있어? 뭐라 그랬어? 한국 갈 바엔 중국이나 일본에 가지. 관광지도 훨씬 많고 무비자 입국, 저렴한 물가, 심지어 전망도 멋있어. 입국 거부에 속상한 건 알겠는데 말 실수한 것 같은데 지금? 우린 우호적인 관계를 이어왔는데 이러면 황당하지. 미안합니다. 저희 협회 차원에서 한국에 관광객을 많이 보내도록 노력하겠습니다. 사과하면 끝이야? 관광객들의 신뢰는 우리가 다시 되찾아야 되는데?
กราบสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องคนไทยด้วยนะครับ โอเค มื้อนี้มีแนวมาเว้าอีกแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือทัวร์ลงนักข่าวสาวเกาหลีใต้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือทำคลิปแซะคนไทยหลังมีกระแสแบนเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือคนไทยเขาแบนเที่ยวเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนักข่าวคนเกาหลีเฮ็ดแซะคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าคนไทยบ่มีเงินแล้วไปเที่ยวเกาหลีเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปเกาหลีทำไม ประมาณนี้เนาะ คนไทยไม่มีเงินมาเที่ยวเกาหลี งงเนาะพี่น้อง ภายหลังจากมีกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตม. ของเกาหลีใต้ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวสาวไทยเดินทางเข้าประเทศ เนื่องจากนักท่องเที่ยวไทยไม่สามารถตอบคำถามได้ว่าหน้าโรงแรมที่พักมีต้นไม้กี่ต้น และห้องพักสีอะไรเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ จุดกระแสให้แฮชแท็กแบนเกาหลีกลับมาอีกครั้งในโซเชียลมีเดียอีกครั้งในประเทศไทย และมีคอนเทนต์ครีเอเตอร์ชาวญี่ปุ่นและจีนเล่นกระแสนี้ด้วยการทำคอนเทนต์โจมตีเกาหลีใต้ พร้อมทั้งเชิญชวนให้คนไทยเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นและจีนแทนเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ สิ่งที่เหมือนเป็นการสาดน้ำมันเข้ากองเพลิง จุดกระแสแบนเกาหลีให้โหมแรงมากยิ่งขึ้น คือการที่นักข่าวสาวเกาหลีใต้ทำคอนเทนต์ ชาวเกาหลีใต้ท่านหนึ่งทำคอนเทนต์ล้อเลียนคนไทยด้วยการกล่าวย้ำๆเป็นภาษาอังกฤษว่า แบนเกาหลี น่าจะแบนเกาหลี แบนเกาหลี ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนำเนาะพี่น้อง โอเค และกล่าวคำว่า ตม. ถามนักท่องเที่ยวสาวไทยมีเงินเท่าไหร่ แต่นักท่องเที่ยวไทยบอกว่าไม่มีเงิน พร้อมทั้งคำถามกับนักท่องเที่ยวไทยว่า ในเมื่อมาเที่ยวแล้วทำไมไม่มีเงินล่ะ งงเนาะพี่น้อง คอนเทนต์ดังกล่าวเป็นกระแสจุดชนวนความขัดแย้งระหว่างชาวเน็ตไทยและเกาหลีใต้นะพี่น้อง ขออภัยนะพี่น้อง และเกาหลีใต้ โดยชาวเกาหลีใต้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงเห็นด้วยกับนักข่าวสาวคนดังกล่าว และแสดงความเห็นในเชิงดูถูกคนไทย ในขณะที่คนไทยตอบกลับชาวเกาหลีใต้แบบเจ็บๆ อีกทั้งยังตั้งคำถามถึงนักข่าวดังกล่าวว่า เหตุผลใดจึงไม่นำเสนอข้อเท็จจริงเนาะพี่น้อง ทั้งนี้ในช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมา กระทรวงวัฒนธรรมและกีฬาและการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ได้ออกมาเรียกร้องให้กระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ผ่อนปรนมาตรการตรวจคนเข้าเมืองให้แก่นักท่องเที่ยวสาวไทย เนื่องจากตัวเลขนักท่องเที่ยวสาวไทยลดลงอย่างมาก และอาจส่งผลกระทบต่อการบรรลุเป้าหมายนักท่องเที่ยว 20 ล้านคนภายในปีนี้เนาะพี่น้อง ประมาณนี้ แต่กระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้ยังคงยืนยันการที่จะเข้มงวดต่อการตรวจคนเข้าเมืองของคนไทย โดยให้เหตุผลว่าในบรรดาชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในเกาหลีใต้อย่างผิดกฎหมายเป็นคนไทยมากที่สุด เป็นคนไทยมากที่สุด คิดเป็นสัดส่วนกว่า 35% นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทัวร์คนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ไปลงนักข่าวสาวเกาหลีคนนั้นเนาะพี่น้อง จนลบคลิปออก แต่ว่ายังมีว่อนตามโซเชียลอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ในแอปสีดำจะเห็นหลายเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือแบบว่า ໄປຫຼິ້ນກັບໃຜບໍ່ຫຼິ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເຮັດກັບຄົນໄທເນາະ ມາຫຼິ້ນກັບໂຊຊຽວໄທ ໂອ້ໂຫ ຖະຫຼົ່ມຍັບຈົນລົບຄລິບເລີຍ <laughs> ລົບຄລິບໜີເລີຍເນາະ. ລົບຄລິບໜີກໍຍັງບໍ່ເວັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີຄົນເຊບເອົາໄວ້ໄດ້ເນາະ ມີຄົນເຊບເອົາໄວ້ໄດ້ ແລ້ວກໍໄປໂພສທົ່ວຕາມໂຊຊຽວຕ່າງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ຫຼິ້ນກັບໃຜບໍ່ຫຼິ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຫຼິ້ນກັบคนไทย ໂອ້ໂຫ ເຈີເຂົ້າໄປເປັນຈັ່ງໃດລະ <laughs> ເຈີພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປ <laughs> ພີ່ນ້ອງຄົນໄທໄປຖະຫຼົ່ມຍັບເລີຍ ແທບຈະປິດໂຊຊຽວພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຈົນລົບຄລິບອອກເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືຄົນແບບວ່າ ອີ່ຫຍັງກໍ ຄົນເກົາຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າດູຖູກຄົນໄທ ແບບວ່າຄົນໄທບໍ່ມີເງິນເນາະ ຄົນໄທແບບວ່າບໍ່ມີເງິນແລ້ວມາທ່ຽວເຮັດຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ. ຖ້າມີເງິນກໍຕ້ອງມາທ່ຽວເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ແມ່ນຖ້າມາທ່ຽວຕ້ອງມີເງິນຫຼາຍໆເນາະ ປະມານນີ້. ແລ້ວກໍເຂົາເຊີງຕັ້ງຄຳຖາມກັບຄົນໄທວ່າ ຖ້າຈະໄປພັກຄືບໍ່ຈຳຊື່ໂຮງແຮມເນາະພີ່ນ້ອງ ຊື່ເຮືອນພັກເນາະພີ່ນ້ອງ ພາສາລາວເຮົາກໍເປັນ ຄືຈຳຊື່ເຮືອນພັກບໍ່ໄດ້ ຄືຈຳຕົ້ນໄມ້ບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືເຂົາຖາມວ່າຕົ້ນໄມ້ບ່ອນໜ້າໂຮງແຮມເຈົ້າມີຈັກຕົ້ນ ຈັກຕົ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວຖ້າເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາຕ້ອງບອກວ່າ ຕົ້ນໄມ້ມັນມີຈັກຕົ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວເຮົາຊິຮູ້ບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສົມມຸດເຮົາມາປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າມີຕຳຫຼວດຕວດຄົນເຂົ້າເມືອງຢູ່ປະເທດໄທ ເຂົາຖາມວ່າຕົ້ນໄມ້ຢູ່ບ່ອນໜ້າໂຮງງານ ໜ້າຫ້ອງພັກຂອງເຈົ້າ ມີຕົ້ນໄມ້ຫຍັງແດ່ ແບບນີ້ນະ ມີຈັກຕົ້ນບໍ່ນັ້ນນີ້ ແລ້ວເຈົ້າຊິຕອບຖືກບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສົມມຸດວ່າມັນມີແບບນັ້ນນະ ຄືຕົ້ນໄມ້ຢູ່ໜ້າໂຮງງານນີ້ມີຫຼາຍເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຂົາຖາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສົມມຸດເຮົາຈຳໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລກທີ່ຢູ່ຫຍັງ ຕຳບົນອີ່ຫຍັງ ເຮົາຈຳໄດ້ ສົມມຸດແບບນີ້ນະ ແລ້ວມັນຊິຖາມເຮົາວ່າຕົ້ນໄມ້ແບບນີ້ນະ ອັນນີ້ຕຳຫຼວດເກົາຫຼີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕຳຫຼວດເກົາຫຼີແບບວ່າ ຕົ້ນໄມ້ຢູ່ໜ້າໂຮງແຮມເຈົ້າມີຫຍັງແດ່ ແລະ ສີໂຮງແຮມເຈົ້າເປັນສີຫຍັງເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ. ແລ້ວກໍຄົນໄທເຂົາຕອບບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວກໍເລີຍແບບວ່າກັກໄລ່ກັບປະມານນີ້ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າໄປປະເທດເກົາຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທແລ້ວກໍຝັ່ງລາວ ຖ້າເບິ່ງກໍສາມາດຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄອມເມັນແລກປ່ຽນກັນໄດ້ເນາະ ວ່າມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກ່ຽວກັບຄລິບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ຽວກັບຄອນເທັນນັກຂ່າວສາວເກົາຫຼີຄົນນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຄລິບໜ້າຈັ່ງຊິພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍ น่าจะจบก่อนนี่นะพี่น้องเนาะ คนไทยแบนเกาหลีใต้นะพี่น้องเนาะ บ่ไปเที่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้ก็กระแสมันกลับมาอีก คือตอนนั้นก็แบนไปแล้วเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะยังบ่เข็ดเนาะพี่น้องเนาะ แบนต่ออีกรอบสองแล้วเนาะพี่น้อง รอบสองแล้ว ก็คือถ้าเบิ่งต่อไปนะพี่น้อง แล้วคนไทยสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะมาตั้งคำถามคือกันนะพี่น้องเนาะ แบนเลย <laughs> บ่ไปเที่ยวนะพี่น้องเนาะ จะโดนผลกระทบมากน้อยเพียงใดเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันว่าคนเกาหลีสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือ และก็ยังมีอีกเด้อพี่น้อง ที่คลิปน้ำท่วมประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ คนเกาหลีก็มาสมน้ำหน้า มาแบบว่าเยาะเย้ยประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าสมควรแล้ว และก็ยังบอกว่าเป็นเวรกรรมของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่น้ำท่วมเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือเห็นคอมเมนต์หลายๆ คนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้จบ ถ้าอยากให้ข้อยเฮ็ดคลิปไปเบิ่งคอมเมนต์คนเกาหลี เดี๋ยวข้อยจะไปหาเบิ่งแล้วก็สิเอา Google แปลเอานะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเคนะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ถูก 100% แต่ว่าก็พอไปได้นะพี่น้อง โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งสิพ้อกันใหม่นะพี่น้อง คลิปนี้กราบขอบอกขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูคลิปผมกับทุกๆ คนเลยนะครับ ขอบคุณคนไทยทุกๆ คนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ บ๊ายบายนะพี่น้อง